วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องละพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะมาใน อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วนะคะ พี่ๆขาหนึ่งเก้าสองนะคะ วันนี้น้องละพีมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆรับชมนะคะ สามสิบหก รายการนะคะ พี่ๆกับโปรโมชั่น สาม รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ ในวันที่ หก มิถุนายนนะคะ ถ้าพี่ๆรับไปถึง สาม รายการนะคะ จะราคารายการละ สี่ร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถติดต่อได้ทาง คิว อาร์ Code ใน ไลน์ นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หกเก้าหนึ่ง หกสองแปดสอง นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ พี่ๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องละพีกันด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องละพีมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะ การแจ้งเตือนจะได้เด้งเข้าหานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆ การที่หนึ่งนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามาด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะ เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ อ๋อ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ นี่มีชื่อตรงนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เลี่ยมตลับนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจรีบทักรีบโทรนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆ สี่ร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ พี่ๆขา ถ้าพี่ๆรับไม่ถึงสามรายการนะคะ จะรายการละสี่ร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆรับโปรโมชั่นที่น้องระพีจัดให้นะคะ ก็สามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการที่สามประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ เก่าๆเลยนะพี่นะ รายการที่สี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปานเลี่ยมตลับนะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังฝั่งตะกรุดด้วยนะคะ รายการที่ห้านะ เลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ พี่ๆเป็นชินราชอินโดจีนนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ สวยๆทุกองค์เลยนะคะ จัดมาให้ชม สามสิบหก รายการพี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไว้ไปนะคะต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆแอดไลน์หาน้องละพีนะคะแอดไลน์ขอรูปภาพชมเพิ่มเติมกันได้นะคะไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะพี่ๆขาเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะรายการที่เก้านะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับองค์นี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะ พระบ้านๆเก่าๆสวยๆทุกองค์เลยนะคะใน อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆเป็นปู่สุขนะคะองค์นี้นะองค์ที่สิบนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะมีจานด้านหลังด้วยนะพี่นะ มีจานด้านหลังด้วยนะคะองค์นี้นะองค์ที่สิบนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะเรียมตลับมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรีบทักรีบโทรหาน้องละพีนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะรายการที่สิบสองนะคะก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะพี่ๆอ่าไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ มีชื่ออยู่ตรงนี้น่าจะหลวงพ่อแดงนะคะพี่ หลวงพ่อแดงหรือหลวงพ่อจงไม่แน่ใจนะคะพี่ขา ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบสองนะคะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะรายการที่สองนะเป็นภาพถ่ายสิบสองนะคะพี่ๆเป็นภาพถ่ายนะไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะเป็นเต่านะคะ เต่านะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะถ้าใครชื่นชอบนะคะเป็นรายการที่สิบสามเลยนะคะ น้องระพีแนะนำให้พี่ๆเลือกอ่าให้ครบสามรายการได้เลยนะคะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆนะส่งฟรีด้วยนะคะมีบริการเก็บปลายทางนะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่เป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่สิบสี่นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องละพีกันด้วยนะและที่สำคัญเลยพี่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งหน้าช่องให้น้องละพีด้วยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ องค์เล็กๆเลยนะคะพี่ๆคะองค์องค์เล็กๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะรายการที่สิบห้านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อยากชมรายการไหนเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์เท่านั้นนะคะ แอดไลน์เท่านั้นเลยนะคะจะแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบหกเป็นรายการนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆรายการที่สิบแปดเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดองค์นี้เลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะ รายการที่สิบแปด ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะ หนึ่งเก้าสองนะคะ มีสามสิบหกรายการนะคะ พี่ๆนะ จัดมาให้พี่ๆชมนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขาพระสมเด็จนะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ถูกใจรีบทักรีบโทรมาเลยนะคะ พี่ๆนะ ถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องระพีกันด้วยนะ เดี๋ยวน้องระพีนะคะ จะมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆอีกเรื่อยๆเลยนะคะ พี่ๆที่เป็นผู้ติดตามเก่านะคะ จะรู้เลยว่าน้องระพีจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆบ่อยมากเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ เนื้อสวยๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ โปรโมชั่นสามรายการ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆนะ สามรายการ หนึ่งพัน บาท พี่ๆเลือกให้ครบสามรายการกันได้เลยนะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ เป็นส่งไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆนะ จะส่งพัสดุให้ทุกวันยกเว้นวันหยุดตามปฏิทินนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ๆก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์เล็กๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ๆนะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบแปดนะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ถูกใจรายการไหนจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามาทุกครั้งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะ น้องละพีเขย่าฟังให้แล้วนะคะพี่ๆขา องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการที่สามสิบ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะพี่ๆนะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสองเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ รายการที่สามสิบสองเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะพี่นะ อี พี นี้มีสามสิบหกรายการนะคะ จัดมาให้พี่ๆชมนะคะ หลากหลายรายการเลยพี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะ ถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันด้วยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเก่าๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบสาม ไปกันต่อรายการที่สามสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะองค์เล็กๆจิ๋วๆเลยนะ องค์เล็กๆเลยนะพี่ๆนะรายการที่สามสิบสี่ พี่ๆท่านใดถูกใจนะคะ รีบทักรีบโทรเลยนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามสิบห้าอันนี้เป็นเสือนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเสือนะคะ นี่นะคะ ให้ดูรอบๆประมาณนี้เลยนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรีบทักรีบโทรนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ แล้วก็รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดสามสิบหกรายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆขาถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรหาน้องหาน้องละพีนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอฝาก อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กับราคา กับโปรโมชั่น สาม รายการ หนึ่งพัน บาทไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆรับไม่ถึง สาม รายการนะคะ จะรายการละ สี่ร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบเจอกัน อี พี ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ